พอดีมีคนขอมาครับผมกับเกม Contra The Alien Wars หรือ Contra ภาค 3 บนเกมบอยขาวดำนะครับผม ผมจะมาพูดถึงสูตรต่างๆในเกม Contra ภาค 3 บนเกมบอยขาวดำนะครับ มีสูตรอะไรบ้าง เรามาฟังกันเลยจ้า สูตรดูฉากจบเกม Contra ภาค 3 บนเกมบอยขาวดำนะครับ คุณผู้ชมฟังไม่ผิดหรอกครับ มันมีสูตรนี้จริงๆนะครับ ที่หน้าจอไตเติ้ลให้คุณผู้ชมเข้า password นะครับผม เสร็จแล้วทีนี้คุณผู้ชมใส่ password P3LS สิงคโปร์นะครับผม เดี๋ยวเราจะมาใส่จริงกันครับ นี่ใส่เรียบร้อยครับ คุณผู้ชมก็จะได้ยินเสียงปึกขึ้นมา แต่แล้วทีนี้นะครับคุณผู้ชมเข้า start game เลยครับ พอเข้า start game ปุ๊บ นี่ก็จะขึ้นฉากจบขึ้นมาเลยครับผม ประมาณนี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามคลิปนี้ครับผม